เพียงแค่คุณหยุดคิด ฟังเสียง คุณจะรู้ถึงพลังอำนาจ แต่หากคุณบิดเบือน ไม่ยอมรับแม้แต่จะคิด เสียงเล็กๆ ที่คอยกระตุ้นต่อมเตือน ก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้คุณเข้าใจ มีหลายคนคิดว่าเสียงเล็กๆ ไม่ได้มีความพิเศษหรือน่าสนใจสักเท่าไหร่ แต่คุณรู้ไหม ว่าเสียงเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในสมองของเรานั้น สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้อย่างน่าทึ่ง และหากมีใครสักคนเดินมาสะกิดและบอกคุณว่า เหตุที่คุณล้มเหลวเพราะเราไม่เชื่อมั่นตนเอง คุณคิดว่าเขาคนนั้นไร้สาระ เลื่อนลอย ไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะมากล่าวเช่นนี้ แต่คุณเชื่อไหมว่าสิ่งที่เขากล่าวมานั้น เป็นเรื่องจริง เช่นเดียวกับแบลร์ ซิงเกอร์ เขียนบอกเอาไว้ในหนังสือบอกว่า ให้คุณเข้าใจ เปลี่ยนความโง่งมจมปลัก เป็นความรู้ลึกถึงแก่นของพลังเสียงและวิธีจัดการกับเสียงที่ต่อต้านฉุดรั้งไม่ให้ความสำเร็จ คืบคลานเข้ามาอยู่กับตัวคุณ ก่อนที่คุณจะได้ยินคำว่าการกระเทาะความสำเร็จออก หนังสือดีๆสักเล่ม เรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจสักเรื่อง อาจจะเปลี่ยนตัวคุณ ให้รู้จักความสำเร็จได้อย่างไม่ยาก เพียงเรียนรู้ แล้วจะพบว่า แค่จัดการเสียงเล็กๆข้างใน ไม่ว่าทำอะไรก็สำเร็จ นี่เป็นเนื้อหาโดยสังเขปจากหนังสือแค่จัดการเสียงเล็กๆข้างใน ไม่ว่าทำอะไรก็สำเร็จ ผู้เขียนคือแบลร์ ซิงเกอร์ แปลโดยวิชัย กัมบี